นี่เราได้เกลือมาแล้วอีก6 เม็ด <laughs> ไหนดูสิตัวนี้มีอะไรบ้าง มีอัลฟาเอดากับโอเมก้ามิวมิว แล้วก็นายอัศวินแดง
เป็นสัญญาณที่ดี 55
ใช่แล้ว เครื่องแต่งกาย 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 ที่เหลือ IOD ทั้งนั้นเลย
มีคนหล่อ 555
ใช่แล้ว ทำไมมันถึงไม่แปลเป็นอัศวินแดงไปเลยวะ
อัลฟาโอเมก้า
ใช่ ทำไมเป็นอัศวินเรดวะ ทำไมไม่เขียน ถ้าจะเป็นอย่างเงี้ย ทำไมไม่เป็นเรดไนท์ไปเลย
หนูสุ่มเจอไอวี่ทำไงดีค่ะ
วิ่งหน้าตั้งครับ อย่าหันไปมองหน้ามัน <laughs> ฉันไม่เข้าใจเลยทำไม
อัศวินรัตติกาล
จะแปลเป็นรัตติกาลก็แปลไปดิ ทำไมต้องเป็นอัศวินเรดอะ หน่วยคนแปลไทยนี่ก็แย่ว่ะ เอาแหละเพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลา จิ้งเหลนบิดขี้เกียจ
หนูได้เอมิลตอนลูกที่ 22 แต่ไม่ได้ริชาร์ด
โอ้ ก็ถือว่าไม่ก็ถือ
อักแต่มันหล่อนะ
ใช่หรอนะ ก็ถือว่าไม่การันตี
โชคดีๆ
ก็ถือว่าโอเคนะ ไม่การันตี 20 ลูกก็ได้ ถือว่าโอเคแล้ว เอาแหละ เรา 19 ลูกฟรี ไปกันเลย 10 ลูกฟรีไป ไอโอดีเน้นๆ ไหนดูซิ มี skin ฟ้าของใครบ้าง ลงเข้ามา เป็น นางฟ้านำทาง <laughs> ไอชื่อแปลน่ารักกว่านางฟ้านำทาง
เพิ่งสังเกต skin เริ่มต้นริชาร์ดตาสองสีด้วยช็อป
ใช่ ชอบมากผู้ชายผมยาวตาสองสี
เกลือเน้นเน้น 555
ใช่แล้ว คือเน้นๆลูกฟรีจะไปเอาอะไรกับมัน
นางฟ้าตัวนี้จะพาไปหาทอง
ใช่ ใช่ จะพาไปหามังกรแดงแล้วก็ไปเป็นซอยจุ <laughs> เมื่อกี้19 ลูกใช่ปะ
นานๆทีจะเจอชื่อดีๆ
ใช่แล้ว
ขอให้ไม่เกลือนะคะ
ได้เลยค่ะ ขอบคุณค่ะ
ซอยจุ
ใช่ใช่จู เอาแหละ 19 ลูก โอ๊ยไม่ชอบเลยเปิด ขอเป็น 20 ก่อนนะ แปะ ไม่ต้องรอลุ้น เกลือแน่นอน <laughs>
17,000 กระดุมพี่กี่บาทอ้า
แหละ โอ้ยพี่เติมดองไว้อะลูก พี่เติมเดือนละแพ็ค2 แพ็คอะ
เริ่มมีกลิ่น 555
โอ้ยมันไม่ต้องเริ่มมีอยู่แล้ว เติมดองเดือนละครั้ง2ครั้งอะลูก แพ็คร้านที่พี่เติมเท่าไหร่อะ แพ็คใหญ่ก็ 7,590 กระดุม แพ็คหนึ่งก็ตกอยู่ที่ประมาณ 2,500 นะ แพงสุดก็ 2,700 แต่ถ้าเกิดช่วงไหนราคาเรทราคาเกมมันลดลงก็จะอยู่ที่ประมาณ 2,200 ประมาณนี้
อยากแอดพี่จังตอนที่สุ่มไอริชาร์ด
ได้พี่ ใช่ได้นะ เดี๋ยวก่อนแหละ โอ้มันโหลดผีใส่กูป่ะนี่
หนูจะเติมร้านสัก60ลูกขอให้ริชาร์ดออก
อะไร ขอให้ออกนะจ๊ะ
สู้สู้พี่
สู้ๆครับพี่ เอาไป เมื่อกี้ 20 ลูกแล้วเนาะ ต่อไป 30 แปะ กูว่าการันตี <laughs> กูว่าการันตีแม้กระทั่งมิวมิวกับเอด้า อัศวินที่สูญเสียหมวก เพราะว่านายเอาหมวกมาทำเป็นลักบี้แล้วใช่หรือเปล่า
ดูทรงการันตี 555
น่าจะการันตีตั้งแต่ไอ้ skin ม่วงแล้วแหละ <laughs> มันไม่ชอบหลอดไฟเกมเนี้ยไอเกมหาเนี่ยมันไม่ชอบหลอดไฟฟรีเพราะฉะนั้นหลอดไฟฟรีได้ หายากเออ สีทองเลยเหรออะไรอะส่วนลดแบบจำกัดปิ้ง <gasps> เอ๊ะ เอ๊ะ
กรีดแดด ว้าว
เอ๊ะเด้นี่
ฮ่า
ฮะ
ฮ่า
เดี๋ยว
ฮ่า
กูสวมก่อน
กรีดแดด กรีด
เดี๋ยวนะ
ร้องแฟ
อุ้ย
แกกบ
แกก็เกิน
เกินไป
แกก็เกินไป
ฮีท อะไรเนี่ย
เดี๋ยวนะลูกฟรี
ฮ่า
ฮ่อ ลูก
ร้องไห้ตามเม้นบน
ฮ่อ
ดวงดีเดิน แก
แป๊บแป๊บนึงนะแป๊บนึงนะน้องบัง
อิจจา
แป๊บนะ
ว้าว
เอ๊ะ
ฮ่า
40ลูกกูถามจริง
พี่รอก้อนนนหนูจะรีบสุ่มตามไป
กูเติมไปทำไมต้อง17,000กระดุมไอ้เหี้ยกูเติมไปทำไม